โอเคทุกคนวันนี้ผมเตรียมเงินมา หนึ่งหมื่น Robux คลิปนี้ผมจะมาเป็น trader หากำไรให้มากที่สุดใน map Steal a Brainrot โดยที่ผมจะเอา Robux ทั้งหมดเปลี่ยนเป็น game pass ไปแลกตัว brainrot ต่างๆ เอาล่ะผมจะคุ้มไหม วิดีโอนี้ผมจ่ายเงินไปเยอะเลยดังนั้นทุกคนช่วยกันจ่ายค่าผ่านทางคนละหนึ่งไลค์นะครับและปีนี้ฝากทุกคนช่วยกันกด subscribe ให้ถึงหนึ่งล้านนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน Robux วันนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นตัวที่ดีที่สุดอยากได้พวกแบบเบอร์เกอร์หรือว่าบ้านใหม่แล้วก็ตัวแบบที่อยู่ข้างหลังผมมาทุกคนตัวดีทั้งนั้นเลยมาเรามาดูกันดีกว่านะครับน้องข้างบ้านเราอยู่ไหนเอ่ยนี่คนนี้ไปอุ้มเบอร์เกอร์ลงมาเลยอุ้มมาอุ้มมาเดี๋ยวพี่ช่วยอุ้มเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่อุ้มเบอร์เกอร์น้องอุ้มเกอร์ลงมาเปิดเปิดเปิดเอาไม่เปิดเราวัยรุ่น เกลือเกลือเปิดบ้านให้พี่เปิดบ้านให้พี่เปิดบ้านให้พี่ด่วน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 โอเคไปไปไป let's go let's go คนนี้นะครับขอเป็นของที่แพงสุดเลยตอนนี้เดี๋ยวปิดล็อกบ้านก่อนครับเดี๋ยวมีพวกแบบหัวขโมยหัวขโมยในคาบ เอฟ ซี นะครับมันมีนะไอ้พวกหลอกให้ add เพื่อนอะโอเคนะครับนี่ได้มาแล้วนะครับสองตัวนี่นะครับน้องคนนี้แต่งตัวเป็น ดุนดุนดุนล่างไอ้นี่นะครับทุกคนล่างสตรอเบอรี่โอเคเราจะ gift ให้น้องคนนี้น้องเป็นแต่งโอ้โหแต่งตัวอย่างนี้จำง่ายเลยนะครับอุ้ยขอของแพงสุดเลยอ่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อย Robux ผมกด gift ให้จริงนะครับเรียบร้อยน้องโชว์หน่อยครับเชดวู้ฮู้ แล้วก็ได้มาสองตัวเหมือนกันมาน้องเปิดกล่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 อง ถ้าออกนี่เฮเลยนะ โอเคคนต่อไปครับคนนี้ออกให้พี่เลยไม่งั้นพี่บล็อกนี่คือคำเตือนนี่คือคำเตือนโอเคไม่ใช่คำขู่นะครับนี่คือคำเตือนนะถ้าไม่ฟังบล็อกถ้าไม่ฟังอุ้มบล็อกนะครับคนต่อไปจะเป็นใครดีคุกกี้คุกกี้ทองเปอร์ช่วยพี่อ่านแชทหน่อยครับเพราะว่าเราต้องที่ทำเวลาเปอร์เพราะวันนี้เวลาเรามีน้อยนะครับมามามาคนคนต่อไปอะไรเนี่ยคนนี้อะไรเอ่ยคนนี้เรียกอะไรหมดบ้านเหรอคนนี้พี่มีคนขโมยบ้านใครบ้านมันเว้ยความรับผิดชอบใครความรับผิดชอบมันอันนี้ขวดซอสแลกพรมน้องเปิดเปิดฮัลโหลสุดหล่ออยู่ไหนเปิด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 เออซี่เปิดแต่อีกหนึ่งตัวอุ้ยตัวทองทองเหมือนกันเลยผมให้ได้แค่ผมนะคนนี้ชื่อเอ่อชื่ออะไรวะ N M M M คนนี้หรอคนไหนวะเฮ้ยน้องเขาคนไหนอะทำไมต้องแต่งตัวเป็นเบคอนเหมือนกันหมดด้วยคอเหลืองคนคอเหลืองเออสามเจ็ดห้าโอเคสามเจ็ดห้านี่น่าจะหมายถึงอันนี้นะครับเรื่องของแพงกว่าซะด้วยรู้รู้งานกันอยู่อ้าน้องได้ยังโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โห เฟี้ยวจัดนะครับออกเลยนะครับไม่งั้นหมดบ้านแหมออกกันไวเลยอ่ะแบบเนี้ยรู้งานกันจริงๆเลยคนต่อไปคนไหนเปอร์ไอแซมมี่หรอมันจะเป็นคนนี้ปะคนนี้คนนี้แซมมี่น้องต้องการอะไรครับพิมพ์มาเลยเลขอะไร เปอร์ แม่งไม่ดูให้กูเลยไอ้เปอร์แซมมี่ต้องการอะไรอะไรก็ได้ครับวันนี้วันเกิดผมด้วยอวยพรให้ผมหน่อยนะครับก็สุขสันต์วันเกิดนะครับแซมมี่ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ไปแล้วพี่พี่ปิดแล้วสองตัวใช่ไหมแซมมี่วันเกิดพี่ก็ใกล้ถึงเหมือนกันอีกเจ็ดเดือนวันเกิดพี่ไปนะครับสองตัวน้องแซมมี่แซมมี่ยังไม่มีอะไรบ้าง เอาไม่เอาหรออ่าไปไปไปงั้นเอาแค่อ๋อตัวเดียวถ้าสองตัวผมให้บ้านอ่ะ
อะไรก็ได้ครับที่ผมยังไม่มี
สองตัวหรือตัวเดียวไอ้คำถามว่าสองตัวเนี่ยไม่เข้าใจเลยแซมมี่ วันนี้จะเป็นวันตายของเองเหมือนกันเนี่ยฮะตอบไม่ดีเลยเนี่ยเออไม่ตอบไม่ได้อุ้มพี่อุ้มเลยสองตัวเนาะโอเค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 เออกวนตีนเอาบ้านไปนะครับกวนตีนเอาบ้านไปอ่ะเอาไปเออคุยคุณไม่รู้เรื่องเรียบร้อยนะครับเรากินให้น้องเขาแล้วพูดไม่รู้เรื่องโชว์บ้านหน่อยโชว์บ้านหน่อยบอกน้องมันโชว์บ้านหน่อยเปิดกล่องแล้วป่ะ เอ้ยนี่ไงบ้านวู้โอเคบล็อกแม่งเลยกวนตีนพี่แลกเกลือได้ไหมไม่แลกไม่แลกน้องไม่แลกพี่แลกพรมจะแลกไหมไม่แลกออกไปเลยครับโอเคไวถือว่ามือไวคนนี้คนนี้หมดบ้านใช่ไหมต้องตั้งแลกพรมตั้งตั้งเคละตั้งเฮ้ยแล้วปิดทำไมอ่ะเปิดที่น้องตัวเดียวพี่ไม่แลกพรมหรอกนะเปิด ไปนะครับน้องคนนี้นะเมื่อกี้เราได้ตัวสองตัวมาเราจะให้น้องเขาไปเลยพรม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 เอออย่าพึ่งไม่ต้องหรอกมาน้องได้แล้วนะพรมอ่ะไหนโชว์หน่อยครับโชว์พรมหน่อยนี่บินแล้วอันนี้แลกอะไรแลกได้ไหมได้หมดบ้านพี่ให้บินใหม่ถ้าน้องเขาบอกว่าเอาหมดบ้านอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ที่ที่บินใหม่นะครับพี่ให้บินใหม่เร็วๆครับมาข้างบ้านผมให้เลือกแลกกับผมกี่ตัวผมอยากได้ได้อยากได้จักรยานอย่างเดียวสามตัวเนี่ยอุ้มเลยละกันอุ้มเลยละกันจักรยานโอเคเรียบร้อยวันนี้ไม่มีใครมาแลกตัวเด็ดเลยหรอ อุ้มหมดอุ้มหมด โอเคเนาะสามตัวพอพี่เอาแค่นี้แหละแต่กิฟให้น้องเขาเลยนะครับแหมคนนี้ไม่ประหยัดเลยโอ้ Robux เจ็ดพันแล้วนะครับ เรียบร้อยน้องเขาได้แล้วไหนโชว์อ่าโอเคได้แล้วนะครับไปไปออกไปคนต่อไปครับมามาเลยทุกคนพร้อมเปย์นะครับใครมีตัวดีพร้อมเปย์บอกเลยหมดบ้านแลกผมได้ไหมตัวอะไรหมดบ้านต้องพิมพ์มาก่อนผมมีเกลือสองแล้วเอ็มเอาชื่อมาครับจอยเข้ามาได้เลยเร็วๆทุกคนเร็วๆทำเวลากันหน่อยช่วยผมทำเวลาหน่อยคนนี้อะไรเอ่ยไม่มีอะไรเลยไม่แลกไม่แลกไม่เอาไม่เอาอย่าปั่นนะเข้าปั่นผมบล็อกก่อนเลยนะครับมีกวางเจ็ดร้อยล้านมาเลยน้องแลกได้พี่ให้ดีกว่าผมแน่นอนไม่ต้องหาตัวให้เยอะที่สุดนะทุกคนจะไปสมนะครับแต่มันจะชอบมีพวกเกรียนๆเข้ามาอย่างเงี้ยตัวก็ไม่มีนะครับไม่เจียมตัวกันเลยบล็อกเลยนะครับบล็อกไว้ด้วยน้องพิมพ์ยาวจังอ่ะเฮ้ยนี่หรอมังกรเพ้อ
หืม
มังกร
มังกรโคโมโดไอ้มังกรตัวนี้น่าจะอดข้าวอ่ะ
นี่ นี่ไงคนนี้บอกว่ามีเกลือนะครับจะมีจริงหรือเปล่ามา add แล้วนะ add แล้วนะ add แล้วนะน้องเข้ามาเลยตอนนี้คือไม่มีใครเข้ามาเลยมีเกลือครับพี่อ่ามีคนแล้วนะครับมีคนนึงเข้ามาหาเราแล้วนั่งรวมทาโก้จัดมานี่ครับคนนี้บอกว่ามีตัวทาโก้นะมันจะเป็นแบบตัว limited เลยคุณผู้ชมแต่ถามว่าดีไหมก็พอใช้ได้นะครับถือว่าน่าน่าเล่นน่าใช้ในระดับหนึ่งเออเบื่อกูเบื่อพวกมังกรบอกว่ามีมังกรอยู่นั่นแหละบ้านมึงบ้านใหม่ก็มาครับมีรับหมดมาแล้วน้องเกลืออุ้ยเกลือทองเห็นแวบๆโอเคเกลือจริงเกลือจริงนะครับโอเคเกลือจริงไม่จริงนังนะครับแต่แถมตัวอื่นให้พี่ด้วยได้หรือเปล่าแถมให้แบบนิดนึงไปอุ้มเกลือเลยนะครับโอเคเดี๋ยวน้องเขาเปลี่ยนใจนะน้องเขาเปลี่ยนใจหรือว่าแบบดูดจักรยานสักตัวหนึ่งได้ไหมจักรยานดำสักตัวได้ไหม
ให้หมดเลยขอเมนูแอดมินได้ไหม
ไม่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  no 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 ไม่มึงเอาผมไปเลยน้องแล้วออกไปเลย เอาผมไปเลยแล้วออกไปเลย
น้องบอกมีแล้ว
กิฟแล้วเนี่ยผมอ่ะมีแล้วที่ไหนแล้วกิฟกิฟได้เนี่ยกิฟไปแล้วไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ผมหน่อย
เฮ้ยมันจะเหลี่ยมไหมเนี่ย
เหลี่ยมอะไรกิฟไปแล้วโคตรโคตรเหลี่ยมอ่ะกิฟแล้วเนาะกิฟแล้วนะเมื่อกี้อย่านะอย่านะผมกิฟให้แล้วนะครับไม่ได้โกงนะมันมีแหละโอ้ไม่ทันแล้วน้องไปเลยบล็อกเลยนะครับ no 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 แบบนี้ไม่ได้นะผมกิฟให้ไปแล้วเว้ยผมให้ไปแล้วผมจะคืนผมยังไงอ่ะถ้างั้นอ่ะโอ้ตัวนี้มาแล้วน้องเขาบอกใส่เสื้อเราด้วยนะครับนี่ทุกคนลิงก์กลุ่มใต้ล่างคลิปนะครับอุ้ยอุ้ยโอเคอยู่คนนี้มาพี่อุ้มเลยนะนี่น้องพี่อุ้มแล้วนะน้องพี่อุ้มแล้วนะขอบคุณครับพี่พี่ขออีกด้วยพี่ขออีกด้วยพี่ขอไอไอไอ
ใช่ โอ้ยกี่เอ็มวะเนี่ย ห้าร้อยยี่สิบห้าเอ็ม อุ้ย เท่าไหร่
โอเคน้องเก็บไว้เล่นเลยครับพี่ไม่เอาแล้วตัวกักมาก <laughs> ว่าจะเอาอีกแต่แบบเออไม่เป็นไรกิ๊บผมให้น้องเขานะครับนี่ใส่เสื้อผมแล้วผมเห็นง่ายเลยไงเอาน้องเอามือตบไปแทนได้ไหมมือตบไปแทนแล้วกันนะครับน้องเขาไม่ตอบใส่ไม่ได้ดูไลฟ์อยู่
น้องมีผมแล้วเหรอ
มีผมแล้วมีผมแล้ว
น้องบอกไม่
เอ้าไม่ทันแล้วไม่พูดล่ะทำไมเปิดไมค์แล้วไม่พูด
<chuckles> จริง
ไม่เปิดไมค์แล้วไม่พูดทำไมเปิดไมค์แล้วไม่คุณไม่พูดเราไปน้องบ๊ายบาย ยัดเยียดมากเลยพี่ขอโทษมันไม่ทันแล้วไอคนนี้อะไรเซอร์กี้เซอร์กี้ได้ครับมาผมจะใช้ Robux ให้หมดเลยจะต้องรีบหน่อยนะครับตอนนี้เหลือมาเยอะแล้วใครอยากได้ของดีๆเด็ดๆนะครับก็รีบๆนะก่อนที่ของผมจะหมดแล้วอันนี้อะไรเนี่ยทำไมลีลาจังจะแลกไม่แลกคนนี้อะไรครับหมดบ้านผมคนนี้นะครับหมดบ้านนะ
ผมจะเอาแอดมินเมื่อกี้
ฮะมึงจะเอาแอดมินน้องไปไปคนนี้เราต้องบล็อกทิ้งอีกรอบนึงนะครับ
เมื่อกี้นี้
ผมขี้เกียจคุยอ่ะมาแลกผมโอเคโอเคเปิดบ้านครับเปิดบ้านได้ครับแลกบ้านได้ไหมอ่าเนี่ยคุยกันอย่างเงี้ยรู้เรื่องนะครับโอเคได้ครับเปิดบ้านเลยอย่างนี้ก็รู้เรื่องแต่แรกโอ้ปวดหัวนะครับบางคน
เก่ง
บ้านใหม่บ้านใหม่มาเลยครับบ้านใหม่ยิ่งยิ่งอยากได้อยากได้เยอะมากนะครับบ้านใหม่กะลามามันกะลามันแอดแม่งเป็นสิบคนเลยไม่เข้ามาสักคนเลยเดี๋ยวเราฝากให้บ้านเรานะครับเดี๋ยวฝากให้บ้านไอเปอร์แม่งหายตลอด
<chuckles> ไม่หาย
รับบ้านใหม่นะรับรับเยอะมากบ้านใหม่อ่ะบ้านใหม่รับเยอะมากผมมีกวางเรนเดียร์คือจะจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมที่น้องเขาบอกว่าเขาจะมีกวางเรนเดียร์โอกาสนี่คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เกลือ ห้าร้อย เอ็ม แรกได้ครับส่วนใหญ่รู้สึกว่าคนดูใน TikTok เนี่ยจะมีตัวจริงๆมากกว่าคนดูใน YouTube นะ ซี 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 แซด อ่าเรากิฟน้องคนนี้นะครับ ซี ซี แซด เนี่ยจะเอาเป็นบ้านใหม่นะน้องเขาอยากได้บ้านใหม่แหมแถมมี Lucky Block แบบพรีเมียมมาให้ด้วยนะครับ โอเคน้องโชว์เลยนะครับเรากิฟให้เขาแล้วเย้ได้แล้วออกด้วยครับต่อไปนะอีกคนนึงอู้ทำไมวันนี้ไม่มีใครแบบสองร้อยเลยอ่ะผมอ่ะโอเคให้แล้วนะครับให้แล้ว
ขอบคุณครับ
สิบแปด วี เฮ้ยมีเกลือคนนี้มีเกลือเกลือบล็อกเกลือบล็อกโอเคได้แล้วออกด้วยนะครับ
ได้แล้ว ขอถ่ายรูป
อ่ามาครับหนึ่งสองแชะหนึ่งสองแชะหนึ่งสองแชะออกหน่อยครับหนึ่งสองสามไปแล้วบล็อกโอเคมานะครับคนต่อไปเนี่ยอุ้ยน้องเขามีเกลือจริงว้าวมีเกลือจริงนะครับเกลือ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 อุ้มก่อนไงก่อนน้องเขาเปลี่ยนใจ
น้องเขายังไม่โหลดเลยพี่ อ้าวน้องเขาออก
อ้าวน้องเขาออกโอเคโอเค
น้องเขาเข้ามาเอาคนนี้ไม่มีตัว
คนนี้เหลี่ยมคนนี้เหลี่ยมไปเลยแล้วอุ้มเกลือมาเฉยเลยน้องเขายังไม่มาเลยเดี๋ยวนะเขาน้องเขาเข้ามาเดี๋ยวน้องเขาเข้ามาอ่าน้องเกลือเข้ามาแล้วนะสิบแปด วี เข้ามาแล้วมาเดี๋ยวอุ้มของน้องคนนี้ก่อนคนนี้แลกพรมนะอ๋อมันมีไม้กวาดอย่างอื่นไหมอย่างอื่นไหมอันนี้คือน้องเขายังโหลดอยู่เลยนะ
เฮ้ยมาแล้ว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 
เฮ้ยมาแล้ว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 โอเค เอาผมใช่ไหมครับเอาแต่บ้านคือเลยน้องมันแพงไปอ่ะอุ้มเลยมาครับคนอื่นเข้ามาเลยครับคนอื่นเข้ามาเลยคิวว่างตอนนี้ Robux เราเหมือนจะหมดไปครึ่งนึงแล้วนะครับเหลืออยู่ ห้าพัน โลแล้วไม่มีใครมาแลกโอ้ไฮไลท์อ่ะมีไหมตัวดีๆอ่ะทุกคุณผู้ชมต้องสามร้อยคนมีใครอยากแลกกับผมไหมผมมีมังกรใหม่น้องไปไกลๆไปไม่เชื่อหรอจะลองดูไหมไม่เชื่อไม่เชื่อ
จริง ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเอามาชื่อมาดิเออทำไมไม่ส่งชื่อใช่ผมมีเกลือห้าร้อยเอ็ม
ทำไมไม่ส่งชื่อ มีจริงก็ส่งชื่อมาแล้ว ใช่
เอาชื่อมาเฮ้ย
น้องส่งชื่อไปแล้ว
พี่เกลือทองชื่อ เอออยากได้บ้านคริสต์มาสนะครับบ้านคริสต์มาสอยากได้เยอะๆนะครับอยากได้สักร้อยตัวใครมีก็มาเลยผมซื้อหมดผมเหมาหมด add หมดแล้วนะครับเกลือเข้ามาเลยเกลือ add แล้วน้องมึงดูไรไหมวะมึงเปิดเสียงไหมมึงเปิดเสียงไหมน้องเนี่ยกู add แม่งสองคนกูไม่รู้คนไหน เฮ้ยมาแล้วโอ้โหไอคนนี้ add ไปโคตรนานเอิมแหละเอิมแหละลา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 ขอสองได้ไหมน้องใจดีกับพี่หน่อยไออุ้มแหละ
พับจี เฮ้ย น้องเขาบอกได้พี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคผมมีพรมแล้วอ๋อบ้านไปน้องเออเอาบ้านไปบ้านไปเออนี่เอาบ้านเลยเรียบร้อยเรียบร้อยโชว์บ้านเลยโชว์บ้านเลยเฮ้ยมึงหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าไป
บ้านไหม อุ๊ยใช่ หนึ่งเจ็ดเก้า
ไปบ้านเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้านกล่องเนี่ยเปิดเนี่ยเปิดเปิดเปิดเออนี่เปลี่ยนบ้านแล้วเปิดสิเปิดสิมาว่ะมาว่ะมาว่ะ
อา เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ไว้ก่อนเลยวันนี้ส้วมแลกพรมนะครับเปิดบ้านด้วยครับเปิดบ้านเดี๋ยว add เพื่อนอีกคนหนึ่งก่อนให้น้องมันเข้ามาเลยใครอยากแลกเข้ามาเลยเว้ยเฮ้ยทำไมมันโดนบล็อกกันวะ
อา มั่วเปล่า มั่วบ้านงาน
ไปนะครับคนนี้แลกผมวู้ ได้อีกหนึ่งตัวชึบพื้บมาคลิปผมให้น้องเขานะครับคนไหนเขาชื่ออะไรชื่ออะไรดีหรอดีเอ
ชื่อ ใช่ ๆ
ส้วมจิ๋วส้วมจิ๋วครับผม add แล้วนะครับส้วมจิ๋ว
นี่ น้องโชว์แล้ว โอเค
โอเคบ๊ายบายครับมังกรแคนดี้พีพีไหมเอาดิมาดิเอามาดิมีเปล่ามีเปล่ามีมีมีป่ะล่ะมาดิพร้อมพร้อมลั่น เรียบร้อยคนนี้ได้อีกหนึ่งตัวคลิปผมนะครับ
<chuckles> ไหนโชว์หน่อยครับ
เรียบร้อยคลิปแล้วโอเคน้องเขาได้พรมแล้วนะครับนี่เรียบร้อยบินไปนู่นแล้วนี่
นี่ แล้วก็บินออกเซิร์ฟ
เอ้า น้องเขาบินออกนอกโลกไปแล้ววู้
<chuckles>
บินเลยหมายถึงว่าโดนบล็อกจนบินเลย
คนต่อไป คนต่อไป
มาครับน้องบ้านคริสต์มาสมาเลยมาเลยมีเกลือนะครับได้ครับ
ผมมีเกลือสองเจ็ดห้ามามาคารอฟ
เกลือ add แล้วนะครับเกลือ add แล้วเรียบร้อยรับรับ add แล้วนะครับสุดหล่อเข้ามาเลยขอคนคุยรู้เรื่องนะครับคุยกันรู้เรื่องแป๊บเดียวก็แลกได้แล้วนะโอ้
บ้านคริสต์มาสเหรอพี่? นี้
วุ้ยวุ้ยน้องน้องต้องแลกกับของใหม่หมดแล้วล่ะพี่ว่าเนี่ยข้างบนเนี่ย
เนี่ยห้า ตัวเนี่ย ห้า ตัวเนี่ย
โอ้ยตัวนี้ยังไม่เคยมีเลยอ่ะตัวนี้ผมยังไม่เคยจับเลยตั้งแต่อัปเดตมากดไม่ทัน
อุ๊ย น้องถามว่าแลกอะไรได้บ้าง
อ่าบ้านบอกบินใหม่น้องเอาไหมเอาไหมน้องพี่ทำเวลาเอาไหมเร็วๆตอบหน่อยครับ
บวก เอาแค่ใช้กี่ตัว skin บ้าน พี่เอาตัวไหนบ้าง เอาแค่ skin บ้านอะ
จะได้จะได้จะได้สองตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยเอาไหมน้องนานจังอ่ะ
คิดอยู่
พี่อุ้มกันนี้ก่อนแล้วนะอุ้มแหละ
เอา ห้า ตัวครับ พี่เตห้าตัวแลกบ้าน
โอเคจัดไปน้องเขารับเสื้อเลยพิเศษนะครับทุกคนก็คือมีรางเลื่อนแล้วก็บ้านใหม่นะครับ หวานนมาเลยแต่จริงๆก็ตัวพวกนี้ที่เหลือก็ยังไม่ค่อยเก่งมากนะครับแค่ดูแบบเราเหมาไปเพราะมันแค่
อา
cookie and milk เอง
ข้อเสนอพิเศษอะ
ข้อเสนอพิเศษ <laughs> ใช่เพราะว่าสองตัวเนี่ยคือตัวที่ดีนะครับส่วนตัวที่สามเนี่ยสามตัวที่เหลือเนี่ยคือแบบ
ไม่ค่อย
ตัวไม่ค่อยดีนี่นะครับคลิปอันนี้นี่นะทุกคนคนจริงนะครับไม่ต้องพูดเยอะเลยคลิปให้ไปเลยนะครับ เรียบร้อยโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับนี่บ้านใหม่กับพรมไหนโชว์นี้หน่อยโชว์นี้หน่อยโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย โอ้ยตัวดีอยู่วู้ตัวรับอยู่นะครับ สองจุดหก บี ไอ้ สองจุดหก เอ็ม ว้ายโอ
ผม นี่น้องเขาชนแล้วนี
้นี่ครบครบเซตนะค่รับมา Robux เหลือแค่ สามพัน แล้วนะครับ
อุ๊ย ร้อยปักกี้ เอาไหม สามบี
แลกผมได้อยู่ตัวปลอมชื่อตัวปลอมน้อง
อุ๊ยน้องเขาบอกขอแลกเงินคูณสองได้ไหมครับ
ตัวปลอมเฮ้ยพี่ Atgiz น้องมาลงทุนแต่งตัวเป็นผมเลยอุ้ยใส่รองเท้าเท่กว่าชี
สองเก้าเก้าวะคูณสองอ่ะ
ลงทุนมาก เออยังไม่เอาอ่ะเปอร์รถปักกี้
ยังก็
มังกรคริสต์มาส add แล้วน้องอย่ามาเหลี่ยม
สามเจ็ดห้า
add ไปแล้วเออเนี่ยดูไลฟ์ไหมเนี่ย
ห้าตัวแรกพรมอ่ะ ชั้นสอง
ห้าตัวแรกผมเปอร์บ้านพี่เต็มอ่ะเปอร์อุ้มเปอร์อุ้มมึงรอเขาบ้านแล้วนะเปอร์อย่าทำให้ผิดหวัง
บ้านเต็มอ่ะ อุลบ้านผมอยู่โคตรไกลอ่ะ
เอ็งอุ้มจากของจากบ้านพี่ก็ได้พี่อุ้มจากน้องมันน้องเขาชื่อนี้นะทุกคนถ้าน้องเขาตุกติกเนี่ยเราจะได้กดปุ๊บทันทีเลยเดี๋ยวนะเราอุ้มของน้องเขานะ ปึ๊บโอเคถ้าไปเสียงอีกรอบหนึ่งไม่ใช่แล้วนะคุณผู้ชม
<laughs>
บล็อกทันนะครับบล็อกทันบล็อกทันเฮ้น้องเขาอยู่กับที่นะอยู่กับที่อยู่นะ
โอเค
โอเค นู่นนี่นั่นก็ใครมีก็คอมเมนต์มานะครับโอเคห้าตัวนะครับแลกกับผมครบแล้วครับปิดก่อนปิดบ้านก่อนมีคนเข้ามานะคนนี้มีอะไรมีเกลือโอเค
อะไรใช่ไหม เกลือเกลือเกลือ เกลือ เกลือ
โอเคเจ๋ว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 คนนี้เดี๋ยวให้น้องเขาก่อนนะเขาตัวดำนะทุกคนน่าจำง่ายนี่ไง
ตัวผอม ตัวผอม ใช่
พูดซะไม่ดีเลย
เขาออกกำลังกายกลางแดดบ่อย
อ๋อไอ้นั้นดำป่ะน่ะนั้นป่ะน่ะอ๋อ กางเกงดำอยู่นะครับขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับคนนี้เกลือนะเราอุ้มของน้องเขาเลยอันนี้นะครับทุกคนนี่อีกหนึ่งตัวเกลือเราเอาพรมให้น้องเขานะครับพรมแหมใครๆก็อยากได้พรมนะครับมันของดีไงมันบินได้ฟิ
<chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวมันบิน เกลือเกลือ จริง จริง
วนะครับแต่ของใหม่ดีกว่านะโอเค add ลาให้แล้วให้แล้วโชว์หน่อยน้องเขาได้ไปแล้วนะแต่ยังเหมือนจะเหมือนจะไม่โชว์เหมือนจะนิ่งนะครับ
ค้าง ค้าง โทรศัพท์ค้าง
ผมอยู่ไหนวะซื้อซื้อของเยอะเกินไงเปอร์ใน item อะทะลุจอแล้วใช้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 แต่เครื่องเล็กอะทะลุจอไปแล้ว
<chuckles> ไม่ น้องเขารีเบิร์หนึ่งเอง
อ๋อเข้ามาเลยครับ add ไปแล้วนะครับคนนี้คุ้นว่ะอุ้ยไอเปอร์เอ้าไอเปอร์มันเนียนนะเนี่ยใส่หมวกกันน็อกเนี่ยหรือหมวกช่างอะเออเออเอออย่างเงี้ยครับเออเออเออ
<chuckles>
ถือมีดเลยก็ เออเอออยู่ไงข้างทางแปลกใจนะผมก็ใช่ครับทำคลิปที่ผมก็เขียนไปนะทุกคนแต่บางคนก็ไม่เข้าใจว่าทำอะไรแลกอะไรอุ้ยยังไม่อ่านไม่อ่าน ทำไมไม่อยากอ่านกันโอเคอุ้ย
อุ๊ย
ชื่นใจนะครับคนนี้ทำไมผมบินอย่างนี้เนี่ย
และชื่นใจนะ ชั้นสาม
<laughs> บ้านใหม่บ้านใหม่บ้านใหม่ได้ครับน้องไหน add ไปโอ้โหมึงคอมเมนต์เป็น top หนึ่งเลยน้องแต่พี่ว่าพี่ add แล้วนะคนเนี้ยโอเคยังไม่
<chuckles>
add โอเค add add แล้วครับ
ไอ ที เอ อาร์ ไม่มีอะ
มันบอกว่ามีกวางเหลี่ยมนี่กูบล็อกแม่งเลยโย่ลาซิกิต combination อุ้ยน้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงเลยผู้ชายเล่นแน่เลย
แล้ว <chuckles>
เราเราไม่กามนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเจอผู้ชาย
<chuckles>
แลกผมได้ครับเปิดเลย
แลกพรม โอเค ได้ได้ได้ คนนี้โหลดแล้วพี่ ข้างบ้านพี่โหลดแล้ว
โอเคครับขอเอาคนนี้ก่อนโอ้ยเปอร์เต็มอุ้มตัวพี่ไปหน่อยอุ้ยตัวผสมมาอีกแล้วทุกคนขอบคุณที่เข้ามาอุ้มตัวพี่ก่อนอืมอย่าเหลี่ยมนะว้ายอย่านะว้ายเฮ้ยอย่าเดินเข้าบ้านพี่นุ้ยน้องไม่ได้นะหรือว่าเป็นกฎ
คุณคุณเข้าเต็มเลยอุ้ย เข้าเต็มเลย อุ้มกี่ตัวเนี่ย
อุ้มอุ้มไว้สองสองสามตัวอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยรอก่อนนะครับรอก่อนรอก่อนรอก่อนโอเคแล้วแล้วพี่ก็ปิดบ้านก่อนนะโอเคผมปิดบ้านแล้วนะคุณผู้ชมไปไปไปเราไปอุ้มตัวน้องเขานะครับมาน้องพี่อุ้มก่อนนะคนนี้น้องแต่งตัวน้องน้องลูกเสือเฮ้ยเดี๋ยวนะมันผมยาวแต่มันใส่ชุดลูกเสือเฮ้ยผมไม่ใช่แล้วมันมันมันต้องชุดเนตรนารีดิคุณผู้ชม
ผมรีเกมแป๊บ <chuckles>
ไม่ไงมันเป็นผู้ชายไงเปอร์แค่ไว้ผมยาว
อ๋อ ฟอร์มช่าง
เอ่อผมช่างเอ้ย ไอ insert คลิปเลยน้องออกด้วยนะครับเฮ้ยนี่โชว์โชว์แล้วโอเคครับขอบคุณมากครับคนนี้อะไรครับคนนี้คนนี้แลกอะไรได้บ้างแล้วไม่เปิดให้พี่เข้าอ่ะพี่คนอื่นแล้วกันคนอื่นทุกคนอุ้มตัวลงมาด้วยครับทุกคนใกล้จะหมดแล้วนะผมจะไปแล้วนะครับตอนนี้ Robux ก็ออกไปแล้วไอ้ห่า
เกลือผมปล่อยให้พี่ได้กี่บาทครับไปก่อน
เฮ้ยไม่ปล่อยไม่ไม่เลขน้อง
พี่มานี่ก่อนพี่มานี่ก่อนก็ได้บ้านใหม่น่ะ
เออบ้านใหม่ดีกว่าง่ายกว่าเยอะเลยครับขอบคุณมากเลขอะไรน่าจะพรมแหละผมว่าน่าจะพรมแหละมานะครับเดี๋ยวเรากิฟให้น้องเขาก่อนนะคนนี้
ได้อะไร ผมใช่ไหม
เอช บี แลกเป็นอ๋อพรม
โอเค
โอเค เรียบร้อยน้องเขาได้แล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้ตัวมาเยอะอยู่นะต่อไปคนคนนี้แลกอะไร
นี่ผม
โอเคทุกคนเมื่อกี้เนี่ยดูดิผมใช้โลจนหมดนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ Robux หมดแล้วเราพูดไหนดิ
มึงใครเนี่ย ใคร ไอโอ๊ต ฮะ ไอโอ๊ต ไอโอ๊ต โอ๊ตไหนมึงวะ โอ๊ตไหน
เป็นไผ่นี่ปักดำปักเป็ดเนี่ยเป็นไผ่นี่ปักนี่เป็นไผ่นี่โอ้ยปักดำตาเป็ดไม่เห็นอย่างอ้าว
ไหนวะ แฮ่แฮ่กะเนียนเลยเด็ด
เอาฐานกูเต็มโอ้จะมาทำความชั่วได้ฐานเต็มไปไปไปบักบักบักดำบักนี้ใครนี่
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
อันนี้มันแอดมาบอกมันบอกพี่มีตัวตั้งแต่นานแล้วผมจำมันได้นะครับมันเหลี่ยมอ่ะนี่บล็อกแป้งเลย
ไม่แล้วไอ้นี่ก็ใครเนี่ย
โอ้ยมันมากันเต็มเลยทีเนี้ยจะมาเนียนจะมาเนียนยกบ้านผมน่ะ คือจะมาเนียนยกบ้านผมอ่ะมาสรุปดูนะครับกับการเป็น trader หนึ่งวันเนี่ยวันนี้ผมได้อะไรมาบ้างแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราฝากลาน้องตัวนี้ก่อนนะครับบ๊ายบายหมดประโยชน์แล้วมึงอะ
อ่า
Robux ไปเลย นี่หมดประโยชน์มานี่ไม่ไม่สะใจนะครับ กลับเข้าบ้านไปเอาเหรอ เธอได้สักทีแล้วจะเจอกันนะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Store ใช่ไหมอุ้ยชื่อเป็นไก่ตันเลยอะป๊อกป๊อก
อืม
มาเริ่มกันดีกว่านะครับวันนี้ หนึ่งหมื่น Robux ผมได้อะไรมาบ้างกับการเป็น trader ทุกคนคิดว่าคุ้มหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับแต่ผมว่าน่าจะคุ้มอยู่แหละตัวเยอะเลยนะครับนำเหนือนำเหนือเลยตัวแรกนะครับเกลือนะเบอร์เกอร์แบบ เกลือกับเบอร์เกอร์อะมันจะมีอะไรดีกว่านี้อีกไหมอะแล้วก็นี่ครับบ้านจากร้าน My Shop นะทุกคนแค่เก้าสิบเก้าบาทนะครับก็ได้ตัวบ้านนะมีโอกาสได้ตัวติด buff ด้วยคือไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าจกเห็ดเราก็มีนะครับตัวจกเห็ดนะคือใครอยากได้นะแล้วก็โมจิตื่นนี่มีแบบเผาอ่าอันนี้มันอะไรเนี่ยผมเริ่มชูมั่วแล้วนี่นะทุกคนเผาปลาตึงๆอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้ก็ไปตามกันได้ที่
<chuckles>
TikTok นะครับใครดู TikTok รู้ว่าสามารถปัดขวากดได้เลยหรือว่าจิ้มหน้าโปรไฟล์นะครับอ่ามากันต่อนะครับนี่ตัวนี้แล้วก็นี่นี่ครับตัวสองตัวนี้คือดีมากนะตัว ห้าสิบ เอ็ม แต่วันนี้ไม่ดีเท่าเมื่อวานนะครับแต่ที่ผมบอกเลยก็คือฟุตเสียว่าเราตัวเขาทุกคนน่าจะดูกันแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรครับใครเข้ามาดูใหม่ก็กด subscribe ไปได้นะช่องนี้เป็นช่องที่เราจะเป็นสุลต่านแห่งเบลอตนะครับเบลอตใช่ไหมเปอร์
ใช่เราจะไปเป็นหัวแถว
นี่นะครับตัวก็ประมาณนี้นะตัวบ้านนะแต่ตัวบ้านนี้มาน้อยมากเลยอะเมื่อวานผมน่าจะเอาไปหมดแล้วนะครับ <laughs> มีเกลือนะทุกคนเกลือกี่ตัวหนึ่งสองสามเกลือทั้งหมดสี่ตัวห้าตัวนะครับเกลือส้มผสมสองข้างบนอู้นี่ตัวดีครับ สี่สิบ บี นำเหนือเลยแต่เบอร์เกอร์ดีกว่านะผมพูดเลยบางคนผมก็ให้แบบให้เพราะว่าแบบเออน้องเขาแบบตัวไม่โหดมากเราก็ยอมให้นะเบอร์
ใช่ใช่
เออมีบ้านมีอะไรนะทุกคนคุยง่ายแล้วก็ให้นะครับเราไม่ได้
แบบคุยง่ายไงคุยง่าย
fix ขนาดนั้นว่าแบบตัวกากๆโอ้ยไม่ให้หรอกขนาดแคนดี้ผมยังแบบยังให้ผมกันได้เลยนะแคนดี้มันตัวมันก็พอใช้ได้จักรยานอย่างเงี้ยก็ให้ได้นะครับถ้าคุยกันรู้เรื่องให้ประมาณนี้นะทุกคนตัวบ้านเปอร์ก็นี่นะครับเอาล่ะทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าผมสุ่มได้มังกรเนี่ยน้องเปอร์เอาไปเลยนะครับบ้านใหม่กับอันนี้ของใหม่ก็หวังว่าจะได้นะครับฝากกดไลค์นะครับเผื่อน้องเปอร์จะได้นะครับเราติดตามคลิปหน้านะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเปอร์ไม่ได้